สวัสดีครับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งของเฮานะครับ บ่อยถ้าจอดรถพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ไปเล่นอยู่สุรินทร์นะครับ จอดรถลงมากับพ่อพ่อแม่แม่ พี่พี่น้องน้อง FC นะฮะ พุ้นน่ะ หุ่มถ่ายรูปพี่น้อง นี่เขาจั่งเอิ้นคนดังจริงดังแท้ ดัง 100% น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง โอ้ สะออนพุ้น เอาฮอดเงินฮอดทองให้ ธรรมดาเด้อพี่น้อง แล้วมียายหนึ่งบัดนี้สิเว้าให้ฟัง โอ้ย ลาวเชื่อคัก ลาวเห็นแต่อยู่ในคลิป เห็นแต่ผู้นั้นอธิษฐานอันนั้นอันนี้เนาะ ผัวลาวตายพี่น้อง ลาวบัดมีรถคันหนึ่ง ลาวก็ขับบ่เป็นเนาะ ลาวเลยประกาศขายได้ 6-7 เดือนแล้วพี่น้อง บ่ได้ขายจักเทื่อ บัดนี้หนี้สินลาวก็มีเนาะ ผัวลาวได้เสียชีวิตลง หนี้สินลาวก็มี ลาวก็เลยเห็นคลิปผู้นั้นอธิษฐานหาอุ๋งอิ๋ง ซอยแหน่ ขายที่บ่ได้จั่งซี้ ขายนั่นขายนี่บ่ได้ ซอยแหน่ เขาเจ้าก็ประสบผลสำเร็จนะฮะ ลาวก็เอาคือกันแล้ว ลาวก็อธิษฐานขึ้นน่ะ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง ซอยแม่แหน่เด้อ แม่ติดหนี้หลาย อีหล่า ให้แม่ได้ขายรถแหน่ ว่าซั่น พี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้าขึ้น มีคนมาซื้อรถลาว เขาเจ้าไปโอนเอาเอง เรียบร้อยเลย โอ้ย ลาวขนคิงลุกเลยยายนี่ ลาวเชื่อคัก ลาวก็เลยมาหาอีหล่าอยู่หลังเวทีแล้วพุ้นน่ะ ลาวเอาเงินมาให้อีหล่า 5,000 บาทพี่น้อง 5,000 บาท พุ้นน่ะ เอาเบิ่งเอาพี่น้องบัดนี้
ที่บนเอาไว้มันได้เหมือนที่เราพูดเนาะ สาธุ ช่วยยายขายรถหน่อยเถอะ ตั้ง 6-7 เดือนแล้ว
บ่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
เจ้าของรถตาย ตาย ทีนี้ก็จะขายรถใช้หนี้ที่มีหนี้
ใดที่เฮ็ดบ่ดีกับน้องก็ให้ระวังตัวไว้เด้อ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
สักทีเนาะ
เดี๋ยวจบจากคลิปนี้เดี๋ยวผมสิ
ก็เลย
อัดคลิปใหม่
ก็
เป็นหยัง
ตะเราก็ได้ออกมาเว้าแล้ว
ก็ดูคลิปเขาอยู่เนาะ
แม่หญิงก็เว้าแล้ว
เห็นหลายๆ คลิปแม่นบ่แม่
ฟ้าใสก็ออกมาเว้าแล้ว
ยกมือสาธุ
เดี๋ยวผมสิรวบรวมตามคลิปมาใส่กัน
หน่อยว่า
ขายยังได้ก็จ้ะ
พอวันรุ่งขึ้นเขาโทร
ในคลิปนี้เอาอันนี้ก่อน
ขายยังได้อยู่ค่ะแม่
ฮะ
ขายยังได้อยู่ค่ะ
รถ
ครับ เป็นยังไงครับ
เพราะว่าเจ้าของคนตายนะ มันก็ประกาศไป 6-7 เดือนละ ไม่มีคนสนใจ มันก็เลยเห็นคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง มันก็เลย
เห็นหลายๆ คลิปเนาะแม่เนาะ
ยินดีด้วยค่ะแม่
หลายๆ คลิปมันสำเร็จเนาะแม่
โชค
ไป
โชคดีพ่อคาถาน้อง
เขาก็โอนอะไรก็ไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องเสีย
นี่ดังแท้ดัง
โอนเองอะไรเองหมดเลย
เขาบ่ต้อง
ไม่จกตานะครับ
แม่เพิ่นโอน
โอนง่ายๆ ครับพี่น้อง
พอมาซื้อก็คือเอาเขารู้ก็โอเคตกลง
อีหล่า 5,000 บาท
แม่ชื่อหยังจ๊ะ แม่เรื่อง มาจากอำเภอปราสาท
โชคดีพ่อคาถาน้อง
5,000 บาท นี่ล่ะ ไปเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง นี่ดังแท้ดังจริง น้องอิงไม่จกตานะครับ บอกง่ายๆ ซะพี่น้อง
แม่ยิ้มนะครับ
เอาจริงๆ นะ เอาจริงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ดูอุ๋งอิ๋งแล้ว โอ้ย มีความสุขหลายเนาะพี่น้องเนาะ น้องนี่ดูเป็นธรรมชาติไหมครับ บ่ได้ปรุงแต่งหยัง คนรอบข้างก็บ่ได้จัดแจงว่าน้องต้องเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้เนาะพี่น้อง น้องนี่เป็นคนคิดอีหยังก็เว้าออกมาเลยพี่น้อง คิดสิ่งไหนก็พูดออกมาแบบธรรมชาตินะครับ เสียงน้องร้องเพลงก็เป็นเสียงธรรมชาติ บ่ได้ต้องไปดัดเสียงเจ้าของแนวนั้นแนวนี้ น้องร้องออกมาเป็นเสียงของเจ้าของ มันเลยมีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ การโยกย้ายขยับตัว เพิ่นเต้นเพิ่นหยังนี่ ดูแล้วมันมีเสน่ห์ต่อพี่น้อง มันบ่น่าเกลียด บ่คือศิลปินบางคน ทั้งง้างทั้งเด้งทั้งเด้า โอ้ เบิ่งแล้วหกตาเนาะพี่น้อง น้องหญิงนี่เฮ็ดกระดุกกระดิกสวยงามนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง บ่ได้ไปเลียนแบบไผนะครับ อุ๋งอิ๋งคือที่สุดในตอนนี้เลยนะพี่น้อง บ่ซั้นเอฟซีพ่อๆ แม่ๆ บ่ติดตามมาเป็นปีกว่าดอก แล้วก็ให้เงินให้ทองโดยบ่ได้เสียดายเลยล่ะ ให้แบบบริสุทธิ์ใจ ให้ด้วยใจ ให้ด้วยความศรัทธา ความศรัทธาเด้พี่น้อง คำว่าศรัทธากับฮัก มันคนละอันเด้พี่น้อง รักนี่ยังมีมื้อ โอ้ย กูเซา กูเซาฮักมึงจั่งซี้นะ แต่ว่าความศรัทธานี่ มีแต่อยากให้ มีแต่อยากให้ได้ดีเนาะครับ ศรัทธานี่เบิดบ่เป็นพี่น้อง ความศรัทธาเอื้อเฟื้อ มันเบิดบ่เป็นเนาะ คิดเบิ่งจั่งหนึ่งแล้วก็ได้ นี่ล่ะ ดังแท้ดังปังอีหลีอีหล่าน้อยเฮานี่นะครับ อีหล่าก็ออกหน้าเวทีมื้อคืน โอ้ย อลัมพี่น้อง ชุดสีเงินสีน้ำเงินเนาะ บวกกับสีเงิน งามพี่น้อง มีออร่า ดูแล้วน่ารักเลยอีหล่า พุ้นน่ะ เบิ่งคนพี่น้อง ไปแสดงไสก็อาญะคือเก่า มื้อคืนอยู่สุรินทร์ก็อาญะ พุ้นน่ะ รับทิปพี่น้องบาดนี้ โอ้ย สุดยอดสู่งาน นี่ดังแท้ของแท้ บ่ต้องได้ไปเลียนแบบไผ เป็นโตของโตเจ้าของ คิดดีทำดีสิ่งดีๆ ตามมา ผู้ใดคิดบ่ดีกับอีหล่าก็บ่โดนดอกพี่น้อง แต่ฟังข่าวโลด เดี๋ยวนี้กำลังทุกช่องกำลังกระหึ่มกันอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิมาเว้าอยู่จบจากคลิปนี้ก่อน ผมสิมาเว้าสู่ฟัง ว่าผู้ใดเป็นเกียร์อยู่ในปลาแดก <laughs> นอนบ่อนใส่ นะฮะ คลิปนี้ก็มาเบิ่งพ่อใหญ่อันนี้ เมื่อวานนี้เนาะ ลาวโจมพระมา <laughs> เอามาให้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในวัด เบิ่งแล้ว โอ้ย ลาวฮักอีหล่าหลาย มอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อีหล่า คุ้มครองอีหล่า บ่ให้สิ่งบ่ดีเข้ามาหาอีหล่าได้ ให้แพ้ภัยไปเลย เอาพระไปหนึ่งองค์ว่าซั่นแล้วว่า <laughs> พระพุทธชินราชพุ้นน่ะ ลาวเอามาเลย พ่อยุทธวางไหน พ่อยุทธขอเลข <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง งวดสิมานี่ พี่น้อง งวดสิมา มาฟังบัดนี้ นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว งวดสิมา เลขฐานพระกับเลขรุ่นเนาะ เอา มาเบิ่งพี่น้อง มาเอาของดี มาเอาของดี มีเท่าใดซื้อเบิดเด้อพี่น้อง
สาธุ สาธุ เพิ่นบ่ทันมาฮอดตัว
นี่ละคนที่บอกว่าจะเอามามอบให้ลูกสาว
อ๋อ ใส่ละใต้ฐานแม่นหยังล่ะพ่อ ใต้ฐานเบอร์ใดล่ะ
ไหนลูก
ขอดูใต้ฐานหน่อยดิ
ใส่เบิ่งใต้ฐานตัวตะเกาไหม พระพุทธชินราชไหม
เอารุ่นไปก่อน เอารุ่นไปก่อน
อะ ได้รุ่นใดแล้ววะเนี่ย
องค์ที่ 34
อ๋อ นี่เห็นบ่เนี่ย จากวัดใดครับเนี่ย
วัดสามัคคีธรรม ผมเป็นประธาน
สามัคคีธรรม นี่ใต้ฐานพระพี่น้องครับ ตาดีได้ตาได้เสียบัดนี้แล้ว โอ้ย นี่เด้
18 18 ยังนะ 187 หรือ 18 ยัง
1848
1848
เป็นพระประธานพระพุทธชินราชครับ โอ้ คักแน่ สาธุ สาธุ
นั่นแหละครับ เป็นจั่งใดครับ คนมีบุญ คนมีบารมี อีหล่า คนมีบารมี คนมีบุญ คนกตัญญูรู้คุณ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ อีหล่าน้อย ถ้าเบิ่งเด้อ ดังไกลดังยาว ดังโดนจ้อย อีหล่านี่ นะครับ บ่จำเป็นต้องปรุงแต่ง บ่จำเป็นต้องไปเลียนแบบไผ เป็นตัวของตัวเอง เสียงก็เป็นเสียงของตัวเอง ดังยาวแน่นอน อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ยืนหนึ่งนะครับ ท้ายนี้ก็อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮง เดินทางไปไสก็ปลอดภัย ร่ำๆ รวยๆ เฮ็ดงานหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ